I L P C, you got it. Oh, oh, no, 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 no. Hey, hey, hey. เข้ามาแสงไฟวูบวาบ blurry เบสมันลั่นในออกสันสันมังกรอินทรีคลาสสิกไปดี แต่คนนี้มาแหวกแนวกูต้องมอง Story มันมากกว่า shutter รู้ยัวแคปชั่นมันจั่วหิวเห็ดหูหนูช่างสักบอกผมชอบ food ครับพี่ ยกมาขึ้นโชว์ real shit อยู่ตรงนี้ ไอ้นี่มัน contest tattoo หรือว่า camping เห็ด flow what you do แต่ละคน flex ของกันใหญ่เวทนี่มัน art studio หรือร้านอาหารตามสั่ง Yo tattoo street food นี่คือ vibe นี่คือ trend สักมังกรไม่เด่นเห็ดหูหนูยืนหนึ่งเป็น legend Street food gang on the mic on the skin trap beat มันก็หึมกินแล้วซักสักแล้วหิว ใส่มัน tomato เองจีโดบกว่าเป็นไส้กรอก smoke ลายโคตร groove เส้นน้ำมันคือคะน้าหมูกรอบ crispy เดินชนกันกลิ่นน้ำมันหอม smelly rich เอ็ม ซี ตก no show time ใครกล้ากลมลุงแค่เปิดซื้อลายมันชัด damn นี่มันเห็ดหูหนูพรีเมียมตลาดนัดไอ้นี่มัน contest tattoo หรือว่าเวทีโชว์ของกินโบราณ ใครไม่หิวไม่เข้าใจ vibe นี้ This is the tattoo street food of the year. Yo, tattoo street food นี่คือ vibe นี่คือ trend สักมังกรไม่เด่นเห็ดหูหนูยืนหนึ่งเป็น legend Street food gang on the mic on the skin trap beat มันก็หึมกินแล้วซักสักแล้วหิว คนหนึ่งมันทำไว้นะ fish ต่อไปดี no way กลัวมันเข้าแต่เห็ดหูหนูมัน supreme clean และเด่น art ไม่ต้องรู้แค่เห็นแล้วหิว that's enough.
บ่ค่อยเคย fade out แล้วแค่ hi-hat และ bass เบาๆ
เสียงแม่ลูก สักเสร็จอย่าลืมซื้อของกลับบ้าน เสียงลูกนะแม่ today no กับข้าวให้มันโยม my body real talk.